สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอย Family ค่ะ วันนี้เช้าอีกหนึ่งวันนะคะ ที่สองสีพี่น้องนะคะ เดินทางไปทำงานนะคะ ตอนนี้ก็เดินทางออกจากบ้านเปี่ยมสุขมาแล้วนะคะ แม่ขา <laughs> นำทีมโดยเด็กหญิงบัวพลอยนะคะ เดินนำหน้าพี่ชายเลยนะคะ เดินไปเคี้ยวไปนะคะ ดูนะคะ คุณพ่อมีอาหารให้ชิมตลอดทางเลย โอ้ยระวังลูกระวังระวัง อันนี้เป็นทางลัดนะคะ ที่เราเดินนะคะ เบาๆลูกเบาๆเบาๆ <laughs> เอาขึ้นได้ไหมนี่เอาหนักพุงหนักพุงโอ้ยโอ้ยเอาลูกเอาใจช่วยเอาใจช่วยโอ้ยหนักพุงพ่อโอ้ย ไปได้นะคะ ไปได้ อันนี้เป็นทางลัดนะคะ ลุ้นพี่บัวลุ้นพี่บัวสู้ๆพี่บัว สุดหล่อของเราชิวๆอยู่แล้วแค่นี้นะคะ โอ้โหเอาเบาๆลูกเบาๆโอ้โหชิวๆนะคะพี่บัวบอกว่าแค่นี้จิ๊บจิ๊บเลยนะคะ ดูนะคะ ติดคุณพ่อแงมเลยนะคะ ติดแงมเลยนะคะ เพราะว่าคุณพ่อมีกล้วยป้อนตลอดทางเลยค่ะแม่ สองข้างทางก็จะเขียวชอุ่มนะคะ ไปด้วยธรรมชาตินะคะ แมกไม้ต้นไม้นะคะ โอ้โหป้อนถี่จังเลยคุณพ่อเอาแบ่งพี่บัวหน่อยลูกแบ่งพี่บัวหน่อย ตัวเองจะกินคนเดียว <laughs> แบ่งพี่บัวเอาพี่ปาล์มถือก่อนนี่ หมดแล้วบีแล้ว คุณพ่อบอกว่าบีแล้วหมดแล้วนะคะ หมดเรียบร้อยแล้วโอ้ยกอดกอดกอดพ่อมีอีกไหมพ่อ ไม่มีแล้วใช่ไหมงั้น น้องพลอยแวะข้างทางก่อนแล้วกันนะคะ ดูนะคะ ไม่สนคุณพ่อแล้วหรือว่าคุณพ่อไม่มีกล้วยป้อนแล้วนะคะ ดูนะคะ เดินเอ็กซ์ไซส์ลดพุงไปด้วยนะคะ แม่ขาเป็นการออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายนะคะ ช่วงเช้าอากาศค่อนข้างจะสดชื่นนะคะ ดูนะคะสองข้างทางเขียวชอุ่มเลยนะคะ แม่ขา บรรยากาศดีมากนะคะ วันนี้ไม่ร้อนนะคะ ยังไม่มีแดดออกนะคะ โอ้โหโอ้โหหนูตั้งหน้าตั้งตาจะไปทำงานค่ะแม่ขา
เยอะ
แวะก่อนพอแวะก่อนดูนะคะ สาวน้อยจอมแวะนะคะ <laughs> เอ้ยเนาะ โอ้โหดูปากนี่เคี้ยวไม่หยุดจริงๆเลยนะคะ แม่ขาดูนะคะ สังเกตปากน้อยๆนะคะ ไม่รู้เคี้ยวอะไรอร่อยจังเลยนะคะ พี่บัวก็เดินหล่อๆไปเลยครับพี่เขาไม่เห็นแวะเลยตัวเองนี่ชอบแวะตลอดเลยนะคะ ดูพี่บัวเขาเดินหล่อๆ เอาไม่ไปใช่ไหมไม่ไปใช่ไหมหนูอยากเล่นพ่อ <laughs> นางอยากเล่นนะคะ อยากเล่นข้างทางนะคะ ส่งข้างโอ้พี่บัวรอหนูหน่อยพี่บัวรอหนูหน่อย คุณพ่อเดินไม่ทันแล้วตอนนี้นะคะ ความสุขนะคะของเด็กน้อยนะคะของสองสีพี่น้องเอามาฝากแม่ๆนะคะ วันนี้เช้าอีกหนึ่งวันนะคะที่เดินทางไปทำงานนะคะ อุ้ยมีความสุขจังเลยนะคะอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ หนูก็อยากแวะตลอดทางเลยดูพุงนะคะ <laughs> เนื้อหนังมังสานี่สวยมากเลยนะคะเด็กหญิงบ่อพลอยนะคะแม่ๆคะ เพราะว่าคุณพ่อขัดให้ตลอดนะคะ ขัดแปรงด้วยขัดอะไรนะใบสะเดานะคะเอามาขัดผิวให้ลูกสาวนะคะกลัวลูกสาวผิว ไม่สวยนะคะแม่จ๋า ดูหนูมีความสุขดูท่าเดินนะคะบั้นท้ายสวยๆโชว์แม่ๆนะคะ <laughs> มีความสุขสังเกตปากนี่จะเคี้ยวไม่หยุดจริงๆนะคะ ปากน้อยๆนี่ไม่รู้เคี้ยวอะไรดูนะคะ อร่อยไหมลูกโอ้ย ไปแล้วไปแล้วพี่บัวก็ไปแล้วลูกเร็ว พี่บัวเขาไม่รอแล้วเร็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 ว สายแวะก็อยากแวะตลอดทางนะคะ อ่ะพี่บัวรอน้องหน่อยลูกรอน้องหน่อย คุณพ่อต้องคุมนะคะ ไม่งั้นนางก็จะแวะตลอดจะนอนจะเล่นนะคะ อยากนอนอยากเกลือกดินนะคะอยากเกลือกดิน อยากเกลือกดินค่ะ โอ้ธรรมชาติสวยมากวิวสวยมากเลยค่ะแม่คะดูนะคะ วิวสวยมากเลย เดินชิวๆค่ะวันนี้หนูเดินไปทำงานกับพี่ชายสุดหล่อของหนูนะคะแม่ๆค่ะ หนูมีความสุขจังเลยดูนะคะ หางสะบัดพัดไปพัดมาโอ้โหดูนะคะ เดินเอ็กซ์ไซส์โอ้โหคุณพ่อปล่อยหนูเป็นอิสระแล้วขอแวะก่อนแล้วกันดูนะคะ สายแวะจอมแวะนะคะจะแวะตลอดทางจริงๆนะคะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วพี่บัวเข้าไปแล้วลูกเร็ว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  เอาวิ่ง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 เบาๆหยุดพ่อบอกว่าหยุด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 เอาไม่อยู่แล้วเอาไม่อยู่แล้ว โอ้ย1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอย Family นะคะ โอ้โหหนูมีความสุขดูท่าเดินนะคะแม่คะ โอ้ยดูบั้นท้าย บั้นท้ายนะคะบั้นท้าย เบาๆลูกเบาๆเบาๆเดี๋ยวลื่น เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะคะ ทางก็จะเฉอะจะแฉะหน่อยนะคะดูนะคะอาบน้ำมาสวยๆตอนนี้ดินหนูก็จะเริ่มเปื้อนโคลนเปื้อนดินนะคะดินแดงนะคะเส้นทางที่น้องเดินมาเป็นดินแดงตลอดสายเลยนะคะแม่ โอ้ยดูพุง กินอะไรมานี่ รู้สึกว่าพุงจะ อิ่มๆแต่เช้าเลยนะเนี่ย เอาไปเดินเดินดีๆลูกเดินดีๆค่ะ มา คุณพ่อไม่ต้อง จับเชือกให้หนูก็ได้เดี๋ยวหนูเดินเองค่ะ คุณพ่อบอกว่าไม่ไว้ใจนะคะ เดี๋ยวนางจะ เดินเดินไปจะล้มตัวลงนอนนะคะ ขอแวะก่อน สายแวะนะจอมแวะจริงๆนะคะโอ้ยขออร่อยหน่อยก็ไม่ได้คุณพ่อนี่ ชอบยุ่งจังเลย คนกำลังกินอร่อยอร่อยดูนะคะ ปล่อยน้องพลอยหน่อยก็ไม่ได้นะคะ เฮ้ย พี่บัวเข้าไปไกลแล้วลูกแล้วเดิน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 เดี๋ยวก็จะถึงศูนย์คชศึกษาแล้วนะคะแม่ขาเดินไปอีกนิดเดียวนะคะ ก็จะถึงที่น้องทำงานแล้วนะคะ เส้นทางนี้เราเดินเส้นทางลัดนะคะ ไม่ได้ไปทางวัดป่าอาเจียงนะคะ เรามาอีกฝั่งนะคะ เราจะมาโผล่ที่ศูนย์คชศึกษาเลยนะคะ ถ้าอีกเส้นทางหนึ่งคือเราจะไปโผล่ทางวัดป่าอาเจียง แล้วก็จะเข้ามาทางหอชมวิวนะคะ แต่ตรงนี้น้องมาก็จะมาทะลุนะคะ ตรงที่น้องอยู่เลยนะคะแม่ขา เดินชิวๆค่ะ ชิวๆมากวันนี้นะคะ อากาศไม่ร้อน อากาศดีมากนะคะ ถูกใจน้องพลอยเลย โอ้โห ดูนางสะบัดหางนะคะ มีความสุขค่ะ มีความสุข โอ้โห ดูนะคะ เดินตามพี่ชายต้อยๆนะคะ <laughs> น่าเอ็นดูที่สุดเลยนะคะ แม่ขา โอ้ย คันอะไรนี่ โอ้ย ดูนะคะ เป็นถุงเท้าแล้วนะคะ ตอนนี้น้องพลอยมีถุงเท้าสีแดงนะคะ แม่ขา <laughs> หนูมีถุงเท้าสีแดงแล้วนะคะ แม่ขา ตอนเดินออกจากบ้านเปี่ยมสุขหนูไม่ได้ใส่ถุงเท้านะคะ ระหว่างทางหนูก็มีถุงเท้าใส่นะคะ ระหว่างทางนะคะ ถุงเท้าสีแดงด้วยนะคะ <laughs> นี่ถึงแล้วนะคะ สถานที่น้องพลอยอยู่นะคะ เราจะมาโผล่ที่ศูนย์คชศึกษาเลยนะคะ ถ้าเรามาทางวัดป่าอาเจียงก็จะไปโผล่ทางหอคอยนะคะ หอชมวิว แต่ทางนี้เราจะไปมาโผล่ตรงเข้าถึงบ้านน้องอยู่เลยนะคะ ตรงที่น้องพักอยู่ที่ศูนย์คชศึกษานะคะ ค่อยๆลงพี่บัว ค่อยๆค่อยๆลูก ไปแล้วไปแล้ว ถึงแล้วค่ะ ถึงบ้านน้องพลอยพักที่ศูนย์แล้วนะคะ สถานที่ตรงนี้คือน้องพลอยอยู่กับพี่บัวนะคะ แม่ๆขา คุณพ่อมาถึงนะคะ ต้องล้างเนื้อล้างตัวให้ลูกสาวอีกรอบนะคะกลัวลูกสาวไม่สวยดูนะคะ ถุงเท้าหายไปข้างหนึ่งแล้วนะคะ <laughs> ถุงเท้าสีแดงน้องพลอยนะคะ โอ้ยกลัวลูกสาวไม่สวยนะคะ ล้างใหญ่เลย ระหว่างทางหนูมีถุงเท้าสีแดงตอนนี้คุณพ่อล้างให้หนูแล้วค่ะแม่แม่ขา โอ้โหล้างใหญ่เลยกลัวลูกสาวไม่สวยนะคะ ถึงที่ทำงานเรียบร้อยแล้วค่ะแม่ขา วันนี้หนูแฮปปี้มากระหว่างทางที่เดินมานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอพักความน่ารักนะคะ ของสองสีพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะคะ น้องเดินทาง มาถึงศูนย์คชศึกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กินน้ำกินน้ำโอ้ยตอนออกจากบ้านก็กินน้ำนะคะ มาถึงนี้ก็กินน้ำนะคะอ่ะขอพักความน่ารักของเด็กหญิงบัวพลอยและพี่บัวขาวไว้เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะคะ พี่บัวสวัสดีครับโหลๆนู่นทางนู้นนะคะ